สวัสดีครับ พบกับผมไมกี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod แบบ XERX นะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมให้ทุกคนเข้าไปโหลดลิงก์ที่ผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ถ้าทุกคนโหลดเสร็จแล้วก็จะได้เป็น mod ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเขียนว่า คิว วี Fivem นะครับ ให้ทุกคนคลิกขวาแตกไฟล์นะครับ โอเค ถ้าเราแตกไฟล์เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นคำว่า เดี๋ยวผมซูมซูมครับ install นะครับ แล้วก็ คิว วี สาม Fivem อันนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จปั๊บ ให้ทุกคนกด install นะครับ แล้วก็เลือกตัวเกมนะครับ แต่อันนี้ผมลงแล้วครับ ผมจะกด cancel โอเค ถ้าทุกคนโหลดนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ Fivem Data นี้นะครับ เข้าไปเลย เสร็จปั๊บ ให้ทุกคน เอ่อ เปิดหาตัวเกมของเรานะครับ ผมอยู่นี่นะครับ แล้วก็เปิดตำแหน่งไฟล์ครับ แล้วก็มาที่เต่าเขียว อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดอย่างนี้ดีกว่า ให้ทุกคนมาคำว่า mod นะครับ แล้วให้ทุกคนแบบลากลงมาใส่เลยนะครับ ส่วนไอ้ที่ทุกคนเห็นอันนี้ อันนี้คือ mod ถนนนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น option เสริมของตัวนี้นะครับ แล้วเราก็อันนี้อย่าเพิ่งปิดนะครับ เปิดหน้าไว้ แล้วก็มาที่ option นะครับ นี่ อ่านี้ แล้วทุกคนก็เลือกดูครับว่าจะเอาอันไหนครับ ไปแปลภาษาเอาได้นะครับ ผมน่าจะลงตัวนี้ ผมลงตัวนี้กับ เอ่อ นี้ ทุกคนลองไปหาลงดูได้นะครับ นี่นี่นี่พวกนี้ก็ทุกคนลองแปลภาษาดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ เอ่อ มอดถนนเก็บไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อทุกคนอยากจะเอามาใส่ พอทุกคน อ่ะ ผมเข้ามาปั๊บ เอ่อ ผมหา อ่ะ นี่มอดถนน เข้ามาเสร็จปั๊บ อย่างนี้นะครับ ลากลงไปใส่เลยนะครับ นี่วิธีลงมอดถนนนะครับ อันนี้ผมแบบ มีแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ใส่ทับได้ โอเค เดี๋ยวทุกคนก็ ลองลงตามมานะครับ ของนะครับผม โอเคครับผม มอดที่จะเห็นก็ประมาณนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนมาปรับนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม เป็นการปรับสีของเกมนะครับ ปรับให้สุดเลยครับ แล้วทุกคนก็จะได้แบบนี้นะฮะ อย่างที่เห็นเลย นี่นี่ถนนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีก็จะแบบพี่เซิร์ฟเลย นี่นะครับ การตั้งค่าในเกมของผมก็ ทั่วไปครับ คอมสเปคกลางๆ ไม่ได้แรงมากก็ประมาณนี้ ครับผม ก็ไปดูการลงเลยนะครับ ขอบคุณครับ